นี่เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ ข้าวก็อุดมสมบูรณ์ดี อันนี้ก็ดูการให้อาหารงัวขุนนะครับ
สั่งสั่งปุ๊บต้องมาปั๊บ
นี่ก็เป็นเครื่องผสมอาหารนะครับ
นี่ก็ผสมมาแล้วนะผสม
อาหารก็ประกอบไปด้วย
ผสมมันตีมาแล้วนี่ตีมาแล้ว
อ๋อมันดูดมาเองเลยเหรอ
กากเบียร์
ตีมาแล้วที่ผสมให้เต็มแล้ว
กากปาล์ม
ตอนนี้ก็เอามาใส่กับห้ำแป้งกับกากปาล์มอันนี้กากปาล์มนี่กากทุเรียนสายยางนี่
ใส่
ใส่ มันกับ กับเกียร์กับ
หน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้
ผสมกับขี้เหล้าผสมกับไอ้มัน
กากเบียร์น่ะ ไอ้แป้งเกี๊ยวที่เราที่ใช้กับ
อันนี้เราก็มาอยู่กันที่คอกที่สองนะครับ มีควายด้วย
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแช่คาจาแช่คาตลกก็มาให้หมด
เราก็เล็งแม่ลูกขาวสองตัวนี้ไว้นะครับ